หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็เสนอความคิดเห็นต่อกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญควรให้มีความสำคัญต่อการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของประชาชน พลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชโฆษกกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญแถลงหลังการประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญถึงข้อเสนอของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ต่อการยกร่างรัฐธรรมนูญโดยมีสาระสำคัญลดอำนาจภาครัฐเพิ่มอำนาจภาคประชาชนเพิ่มอำนาจในการตรวจสอบทั้งท้องถิ่นและส่วนกลางเพิ่มอำนาจการตรวจสอบถ่วงดุลในสภาส่วนสวควรมาจากการเลือกตั้งสายอาชีพ พร้อมกับเพิ่มอำนาจในการเสนอและยับยั้งกฎหมายได้ ทั้งนี้นายพิสิทธิ์เห็นว่าควรทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของประชาชนและไม่มีข้อโต้แย้งในอนาคตโดยการทำประชามติต้องมีทางเลือกให้กับประชาชนที่ชัดเจนไม่ใช่เลือกว่ารับหรือไม่รับ สำหรับกฎหมายปรองดองต้องไม่มีการนิรโทษกรรมให้กับผู้กระทำความผิดทุกกรณีส่วนประชานิยมไม่ควรกำหนดจนพรรคการเมืองไม่สามารถเสนอนโยบายการทำงานได้ ด้านพลเอกประวิตร ขออภัยครับด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันว่ารัฐบาลและคสช.พยายามขับเคลื่อนการทำงานและแก้ปัญหาของประเทศตามแนวทางประชาธิปไตยและกรอบรัฐธรรมนูญขอให้ทุกฝ่ายให้เวลาทำงานรัฐบาลมีความจริงใจและตรงไปตรงมาส่วนการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการจัดทำรัฐธรรมนูญและโรดแมปที่กำหนดไว้